สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ เอฟ ซี
ค่ะ
โอ้ยฝนตกเมิดมือเมิดเว้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่องมันเสียงบ่ก้องก้อนเขาในห้องนี่ก่อน
ค่ะอาจารย์
ได้ยินบ่นี่ครับ
ได้ยินอยู่ค่ะชัดเจนมากค่ะ
ได้ยินบ่
ชัดเจนอยู่ค่ะ
ฝนมันตกเมิด
เอฟซีรอไหมค่ะอาจารย์ เอฟซีว่าตามมันอาจารย์เซียนขาเนี่ยเด้อสั่นคือเงียบแถวสั่นในห้องก็เลยว่ามื้ออื่นเช้าว่าซั่นน่ะมื้อวานนี่นะ
เลิก อัปเดตเป็นช่วงเป็นช่วงไปเพราะว่าบางครั้งผมก็มีธุระเนาะ
ค่ะ
แต่มื้อนี้เป็นมื้อซุ่มมื้อเย็นมื้อสุกมื้อดีเพราะว่าฝนตกสามมื้อเลี้ยงกันบ่หยุดจักเที่ยปู่กับเราก็ได้เล่นน้ำฝนคักตั้งแต่ปล่อยตัวเลขไปบ่เคยมาจักเที่ยมาเมื่อคืนนี่แหละฝนตกมาหาเมื่อคืนนี่
อ๋อห้องก็มาเมื่อคืนนี่ค่ะ
ครับมาแล้วว่าหล่าเอ้ยท่านใกล้เข้าพรรษาแล้วเด้อท่านเตรียมตัวไปซื้อผ้าน้ำฝนชุดขาวให้นี่เด้อท่านซื้อหันให้ซื้อในราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเด้อล่ะเด้อเขาเตรียมไว้แล้วแล้วว่าน่ะ
เอา
อันนี้บ่รู้ว่าเราบอกเลขเด้แต่เรามาบอกให้ผมเนี่ยไปซื้อชุดขาวในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เด้อ เอฟ ซี อันนี้ก็บ่แม่นเราบอกตัวเลขหรือว่าตั้งใดก็บ่รู้คือกันแต่ว่าหนึ่งคู่ในหันมันติดตัวเลขที่เราถิ่มไว้อยู่คือเจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ
กันเอาจริงเนี่ยกะผู้ใดมักกะโยงย้ายหาเอาอยู่ในเลขสี่ตัวนั่นล่ะเด้อ
เอา
แต่ความหมายเรานี่กะเลขที่เราให้ไว้กะยังคงเดิมแต่ว่าเรามาบอกแค่ว่าให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนซื่อๆกับชุดขาวเราผมก็เคยอธิษฐานบอกว่าเข้าพรรษาก็สิได้ซื้อชุดขาวชุดหยังมาพาดใส่องค์เราแล้วก็ร่วมอธิษฐานจิตเข้าพรรษานำกันกับเราก็สิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดรับศีลรับพรอยู่วัดแล้วก็สิมาอาราธนาเข้าพรรษากับเรานะความหมายเป็นที่
ผ้าอาบน้ำฝน ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี่มาฝันก็คือเว้านั่นล่ะว่าเรามาบอกบอกไว้ก่อนอย่าลืมอย่าลูกอีกอย่าลูกลืมซั่นพี่โจแต่เราขี่มอไซค์มาเด้พี่โจแปลกปะ
เฮ้ยบาดนี้ <laughs>
เออขี่มอไซค์มามอไซค์คันนั้นทะเบียนหนึ่งเจ็ดศูนย์
มอเตอร์ไซค์หนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับสีแดงจึ้งครึ่งเลยมอไซค์รถคันนี้สีแดงจึ้งครึ่งเลย
โอ
แป้ลก
ยขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs>
ขี่มอไซค์ผมถามมาเอ้าปู่เจ้ามาจากไหนขี่มอไซค์มาแล้วล่ะท่านเด้มันจอดอยู่หั่นเด้ท่านสีแดงจึ้งครึ่งแม่รถอันรถเวฟนี่แหละสีแดงจึ้งครึ่งเลยเวฟฮอนด้าเวฟนี่แหละ
ค่ะ
ผมเลยว่าโอ้เจ้าคือขี่ไหวผมว่านั่นโอ้กูก็ขี่มาสิแล้วแล้วว่า
ป๊าด
แปลกว่ะทะเบียนนั่นหนึ่งเจ็ดศูนย์
ปู่คือทันสมัยฮะค่ะ
แต่ว่า เออบอกไปซื้อผ้าน้ำฝนกันราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่หมายเลขขี่มารถคันนั้นก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เออผมก็เลยว่าอู้คือมาให้จังซี่เนาะงวดนี้แฮงผมมักอยู่ด้วยเลขศูนย์ผมว่าซี่
<laughs> แฮ่งบ่อาจารย์แฮ่งว่าบ่บ่บ่มีศูนย์อาจารย์ว่าบ่มักเนาะแนวอาจารย์บ่มักอาจารย์ก็เว้าไปตามที่
ไปขี่รถเต็มเลยมาหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์อีกบอกไปซื้อผาน้ำฝนก็มีศูนย์อีกห่วยวะผมก็เลยจักสิว่าจังไดเนาะเราก็บ่ได้บอกเลขเนาะเราก็บอกให้ไปซื้อผาน้ำฝนซื้อแต่สำหรับตัวเลขก็คือเก่านั่นล่ะความหมายก็เลขบนเราถิ่มไว้ให้ก็คือเก้าสามเจ็ดก็พิจารณาเอาเด้อ
ใจเจ้าของ
เอฟ ซี เลขล่างเพิ่นถิ่มไว้ให้ก็คือเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับพิจารณาเอาดีเลขในนั้นมันเป็นคู่เด้ครับโยงเอาเด้อเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าแปดยิ่งก็ว่ากันไปเพราะว่าคันผมฝันสิผมก็เคยบอกอยู่ว่าโชคแน่นอนครับก่อนเข้าพรรษาปังแน่ครับออกแน่บ่ได้การันตีตัวเลขเด้แต่ว่าเพียงแต่ว่าคิดในใจลึกๆว่าออกแท้เลขตัวนี้อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวผมเด้อ
เนาะค่ะ
ครับแต่ว่าผมก็
พอฝันแต่ว่าฝันซุรอบเพิ่นก็มาอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะที่เห็นๆเนี่ย
เราก็มาอยู่แต่ว่ามื้อคืนเรามาแบบบ่ได้มาบอกเลขเราบอกมาบอกให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนนั่นล่ะมันก็เลยผมจำได้หมดผมก็เลยว่าเอ๊ะเราบ่ได้มาเว้าถึงตัวเลขแต่เรามาบอกในราคาผ้าที่จะไปซื้อหรือว่ามันสิเป็นจังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งความจริงแล้วปู่ให้ไว้ตั้งแต่ตองวดพุ่นเนาะพี่โจเนาะเลขเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะเจ็ดห้านี่กับเจ็ดแปดนี่มาให้ให้มื้อแรกเลยเนาะค่ะ
ครับ แม่นเราก็มาเที่ยที่สองนั่นก็คือมาบอกเลขสามตัวบอกเก้าสามเจ็ดนั่นล่ะบัดนี้ก็ห่างหายไปก็บ่มาจักเที่ยเพิ่งมาเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เรามาตอนประมาณเกือบตีสามคือเก่าล่ะเรามามาแบบเป็นผู้เฒ่าเด้เป็นผู้เฒ่ามาแต่ว่าเมื่อคืนนี่ใส่ชุดสามัญชนธรรมดาบ่ได้ใส่ชุดขาวถามมาคาดเอวมาผ้าขาวนะครับคาดเอวขี่มอไซค์มามาบอกผมว่าให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนเนี่ยนี่ล่ะผมก็เลยมาอัปเดตสำหรับตัวเลขให้ฟังว่าเอาจริงแล้วเลขปู่สีเงินนี่ก็ยังคงเดิมเด้อ เอฟ ซี ยังบ่เปลี่ยนแปลงหยังดอกเพียงแต่ว่ามาบอกให้กันฟังว่าเรามาบอกให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนในราคาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นตัวเลขแต่ผู้ใดมักก็ลองไปตัดเลขเบิ่งหนึ่งในนั้นมันก็มีเลขเจ็ดห้าอยู่
เนาะ
แม่นบ่พี่โจ
แม่นอยู่ค่ะนี่นะเจ็ดห้าเนาะ
ครับ มีอยู่ผู้ใดมักบ่มักสองตัวก็ลองไปเล่นสามตัวโยงเอาในหันละเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยก็ว่ากันไปเนาะ
อ่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะค่ะที่ที่ต่างมาหน่อยก็คือ
เนี่ย
<laughs> หนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อันมอไซค์ที่เราขี่มานั่นเป็นหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์
จ้ะ ค่ะ
มันก็ตรงกันกับเลขผ้าอาบน้ำฝนที่เราบอกผมไปซื้อเนาะ
จ้ะ
อ่า
บัดนี้เลขธูปเลขธูปของอาจารย์ที่จุดก็คือสี่แปดศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เลขธูป
ก็ผมสิบ่ผมบ่มักศูนย์เลขมันผมก็เลยบ่อยากเว้าถึง
<laughs> สังเกตเบิ่งค่ะเลขที่อาจารย์บ่ค่อยพูดถึงเนาะค่ะ ก็ส่วนมากเนาะค่ะก็สิออกเนาะค่ะคือจั่งงวดว่าหั้นอาจารย์บ่เว้าถึงเลขธูปเลยแปดเก้าว่าหั้น แปดเก้าก็มาเนาะค่ะเนาะ
ครับก็ก็ ก็ลองพิจารณาเบิ่งตัวใดผมบ่ค่อยเว้าถึงก็ลองพิจารณาเบิ่ง อ่าก็ อันนี้ก็ให้แล้วแต่ดวงไผดวงมัน บุญไผบุญมันเนาะ ก็ มื้อนี้ก็ มื้อนี้ตัวมันออกแม่นบ่
มื้อนี้ค่ะบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเด้อค่ะ
มื้อนี้ก็ก็ขอให้ทุกท่าน ที่ ก่อนเข้าพรรษานี่ก็สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ศรีเงินก็ขอให้ทุกท่าน สมปรารถนาในสิ่งที่ ที่ผู้ท่านรอคอยให้ที่เป็น บุญวาสนาก็ได้ถูกเลขถูกเบอร์ ได้ไปซื้อผ้าน้ำฝนถวายวัดถวายพระ เพราะว่าเข้าพรรษากับวันที่ยี่สิบสองเนาะ
จ้ะ
คันเฮามีโชคเฮาก็สิได้ไปซื้อ เทียนเข้าพรรษาผ้าน้ำฝนหรือว่าเทียน อ่าหรือว่าหลอดไฟหยังก็ไปถวายวัดก็เป็นอานิสงส์แก่เฮาพรรษาหนึ่งก็สามเดือน มันก็เป็น อ่าเทศกาลเข้าพรรษาเกี่ยวกับพุทธศาสนาทางพุทธเฮา ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก เอฟ ซี ก็มาย้ำ ตัวเลขให้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็มา บอกว่าปู่เราก็มาประมาณนี้แหละคือผมบอกเอ่อเราก็บ่ได้มาย้ำตัวเลขตัวเบอร์
เนาะ
เราก็มาเตือนให้ผมว่าใกล้เข้าพรรษาแล้วก็ให้ไปซื้อผ้าน้ำฝนราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วก็บอกที่ผมบอกไปนั่น
ค่ะ อาจารย์
ก็บ่
อาจารย์เดี๋ยวเด้อค่ะตั้งแต่อ่ารอบแรกเจ็ดห้ากับเจ็ดแปดนี่ ย้ำให้ เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะอ่าหลังจากที่ปู่มาให้มื้อแรกอาจารย์ก็เสี่ยงเจ็ดห้ากับเจ็ดแปดเนาะอาจารย์เนาะ เสี่ยงนี่อาจารย์ฝันว่าได้จับปลาหลายเนาะค่ะอาจารย์ปลานี่มีจับเอาอยู่ผู้เดียวแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมเชียงเลข ครับแม่นก็ผมสิบ่อยากเว้าเรื่องจับปลานี่ห่าเที่ย ผู้ฟังแล้วก็สิว่าผมฝันดีเป็นโชคดีห่าจะไปทุ่มคันมันบ่ถูกมามันก็สิเป็นทุกข์ผมก็เลยบ่อยากเว้าความฝัน
เนาะค่ะ
ผมก็เลยบ่นั่นนะแต่ว่าเอาจริงแล้วเลขเจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่
จ้ะ
ผมเสี่ยงสามคืนเด้อ เอฟ ซี ผมเสี่ยงเด้อ ผมฝันว่าได้จับปลาทุกคืนอันนี้ก็บ่แม่นย่อให้กันซื้อเลขเด้อเพียงแต่ว่า
จ้ะ
ผมเสี่ยงสามคืนนี่ คือว่าฝันได้จับปลาทุกคืน แต่ว่าเลขเก้าสามเจ็ดนี่ ผมเสี่ยงคืนแรกผมฝันว่าได้ไปบ้านเก่า บ้านเก่านะตรงนี้คือหม่องทำมาหากินเก่านี่มันเป็นเลข บ้านทะเบียนเพิ่นน่ะคือหนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าค่ะ
ก็คือทะเบียนเก่าที่เอ่อป้ายทะเบียนบ้านเพิ่นน่ะที่หม่องเจ้าของไปเปิดอู่เปิดหยังเฮ็ดรถเฮ็ดลาตะกี้ละ
ค่ะ
บัดนี้มื้อนี้วันที่สิบหกตอนกลางคืนวันที่สิบห้านี่
จ้ะ
ฝันว่าปู่มาบอกว่าให้ไปซื้อผ้าอาบน้ำฝนในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
และก็หมายเลขรถที่เราขี่มาก็คือหนึ่งเจ็ดศูนย์แต่มีซ้ำนี่มื้อนี้คือบ่เราก็บ่ได้มาบอกว่าตัวเลขตัวหยังเราก็มาบอกราคานี่ก็เลยคิดว่าคันผู้มักก็ไปจับแต่สำหรับตัวเลขนี่ที่ปู่เรามาถิ่มไว้ให้ก็ยังคงเดิมอยู่บัดนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อาจสิเป็นอาจจะได้ยินเสียงผมเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้เพราะว่ามันสิเข้าพรรษาแล้วผมก็สิได้เตรียมตัวเนาะผมก็สิได้ไว้
เอาอาจารย์จะเฝ้าว่าครั้งสุดท้าย <laughs> หามื้ออื่นปู่มาให้ <laughs> กันจังใดก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นนำแน่เด้อค่ะอาจารย์คันแม่นว่าปู่สิทิ้งทวนมื้ออื่นค่ะอาจารย์
บ่รู้ ปู่มาให้ผมก็สิให้คันปู่บ่มาให้ก็ก็คือให้บ่เป็นเด้อ
ค่ะ
ผมก็มโนให้บ่ได้สมมุติว่ามื้อนี้เลขเราเข้าคันเรามาให้ผมมื้ออื่นผมก็สิให้คันเราบ่มาผมก็ให้บ่ได้เพราะว่าผมก็ให้แนวทางคิดเองอิหยังก็บ่ได้คันเพิ่นบ่ให้ผมผมก็ให้บ่ได้
ค่ะ
แต่สำหรับมื้อนี้ผมขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับตัวเลขปู่สีเงินนะครับก่อนเข้าพรรษานี่ก็ขอให้ทุกคนมีเงินให้ได้ไปซื้อสิ่งที่ผมบอกมานั่นแหละคือผ้าน้ำฝนหลอดเทียนเทียนพรรษายังก็ได้ซื้อไปถวายวัดแต่ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะพี่โจเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหลายก็มาอัปเดตอ่าตัวเลขและก็ความฝันล่าสุดให้ฟังก็คือความฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ผมก็ตกสองมื้อสามมื้อแล้วครับบ่ทันหยุดอยู่ก็มีประมาณนี้แหละครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อครับเอาสำเร็จเนาะพี่โจ
ค่ะ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แนวทางอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ อาจารย์มาย้ำมาอัปเดตให้เนาะค่ะ ปู่กับมาเนาะค่ะ ปู่เอาผ้าอาบน้ำฝนมาให้เนาะค่ะ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ทะเบียนรถ หนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เช้าวันที่สิบหกเนาะค่ะ วันเลขออกเนาะ เลขธูปสี่แปดศูนย์เนาะค่ะก็ตามนี้เนาะอาจารย์ได้เว้าหมดแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่รอคอยเนาะค่ะ ที่รอคอยของอาจารย์เซียนขาก็ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เสนอเป็นสื่อกลางเนาะค่ะ เป็นแนวทางให้อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ ผู้ใดที่เป็นอ่าติดตามอยู่ประจำเนาะค่ะ ติดตามก็จะพอรู้ว่าแนวทางของอาจารย์เป็นจังไดเนาะค่ะ ตัวใดบ่เว้าถึงอ่ะก็มักจะออกคือกันเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจทางช่องโจพารวยแน่เด้อค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่อง ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำเนาะค่ะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อมื้อนี้หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นมันให้ถึงรางวัลใหญ่ๆถึงรางวัลที่หนึ่งขอให้รวยๆเนาะค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นอีกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ